สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาจารย์รามาชี้เตียง ICU เต็มต้องเลือกใครได้ไปต่อลั่นเลิกหวังรัฐบาลเซฟตัวเองเป็นสถานการณ์ที่ต้องถูกจับตามองด้วยความเป็นห่วงอย่างยิ่งเมื่อตัวเลขผู้ป่วยโควิดยังเพิ่มอย่างต่อเนื่องทำให้เตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสถานการณ์ย่ำแย่อีกครั้งซึ่งล่าสุดรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวเรศสิทธิชาญบัญชาหัวหน้าภาคเวชศาสตร์ฉุกเฉินคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนว่าเตียง ICU ล้นแล้วเราเริ่มต้องเลือกว่าใครจะได้ไปต่อใครควรจะยุติการ์ดอย่าตกการป้องกันสำคัญเสมอปาร์ตี้สังสรรค์เบาได้ก็เบานะก่อนที่จะอธิบายอีกครั้งว่าอ่านให้จบก่อนตัดสินนะคะนี่เป็นสถานการณ์จริงๆที่เรากำลังเผชิญค่ะทำไมถึงไม่พูดถึงไม่ด่ารัฐบาลบอกตรงๆเสียเวลาค่ะไม่เคยผิดหวังในรัฐบาลเพราะไม่เคยหวังเหมือนที่ไม่เคยคาดหวังว่าปลาจะปีนต้นไม้ได้หรือไก่จะดำน้ำเป็นสถานการณ์ที่เรามาถึงจุดนี้ได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดค่ะเราไม่ควรเสียเวลาหรือใช้เวลากับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ค่ะทำไมมาเตือนเรื่องการ์ดอย่าตกเพราะเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้และควรทำอย่างยิ่งและหลายคนเข้าใจผิดว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดเชื้อหลายคนยังรอวัคซีนอย่างเดียวหลายคนยังอยากใช้ชีวิตผ่อนคลายมากๆซึ่งตอนนี้ไม่เหมาะหากท่านระมัดระวังตัวดีอยู่แล้วทำต่อไปค่ะและขอให้ปลอดภัยนะคะหากไม่ค่อยได้ระวังก็ระวังเสียแค่เปิดหน้ากากมาด่ารัฐบาลก็กระจายหรือรับเชื้อได้แล้ว move on จากการด่ารัฐบาลแล้วหันกลับมาดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะด้วยความรักและปรารถนาดีอย่างยิ่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ